Here we go.
กับใครที่รอคอย Accord สีขาวนะคะ คันนี้จัดมาให้เลยค่ะ บอกเลยว่าอย่ารอช้าคุณพี่ คันนี้นานๆเข้ามาทีนะคะ สีตัวขายดีเลยสำหรับ Honda Accord จี สิบ ผ่อนสบายๆ รถมือเดียวปลดระวางมานะคะ สภาพกริบรอบคันแถมราคาสุดประหยัด คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครหารถสวยๆแบบนี้ไว้ใช้งานรับประกันโครงสร้าง ตรงปกไม่จกตาต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่อัปเดตรถน่าใช้กันนะคะสำหรับพี่ๆที่เป็นสาย H ต้องไม่มีใครไม่รู้จักเลยสำหรับ Honda Accord และตัวนี้เนี่ยมิกกี้พาพี่ๆมาอยู่กันกับ Gen สิบ เลยนะ เป็นรุ่นที่ขึ้นชื่อได้ว่าหล่อเหลาที่สุดนะคะ ในบรรดาหลายๆ Gen ที่ผ่านมา รวมไปถึงแม้กระทั่ง จี สิบเอ็ด นะคุณพี่ก็มีหลายคนที่กลับมาซื้อมือสองเพราะว่าชอบในดีไซน์ชอบในรูปลักษณ์นะคะของตัวเจ้า จี สิบ นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยมิกกี้พาพี่ๆมาอยู่กันกับรุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo EL นะคะ หนึ่งเดียวคันนี้เบนซินล้วนในรุ่น จี สิบ เลยคุณพี่ ดีไซน์เขาก็ลงตัวทั้งในเรื่องความหรูหราและความสปอร์ตนะ และแถมมาบอกเลยคันนี้ใครได้ไปคุ้มแน่นอน เช็คประวัติมาให้แล้วนะคะ โครงสร้างเนี่ยน็อตเดิมไม่ขยับรอบคันเลย พร้อมกับตัวรถนะคะ เช็คที่มาที่ไปได้ สภาพแบบนี้คือกริบๆนะคะ หายากมากๆ ไฟหน้าเขาเนี่ยจะได้เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะคะ แบบ Full แอล อี ดี เลย ในส่วนของไฟตัดหมอกเนี่ย รุ่นเริ่มต้นจะยังไม่มีให้แต่เราสามารถไป built-in ติดตั้งเพิ่มได้นะคะป้ายทะเบียนได้ไปตามนี้เลย สอง ขอไข่จอจาน ห้าแปดศูนย์สี่ ค่ะ กับตัวรถที่เป็นสีขาวล้วนนะ พร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมตัดกับโลโก้ Honda ไปนะคะพี่ๆ อันนี้ก็คือเดิมรอบคันเลยนะ ส่วนล้อแม็กเนี่ยจะมีความแตกต่างกันไปนะคะ ในตัวทั้งรุ่นไฮบริดและตัวเทอร์โบเบนซินล้วนนะคุณพี่ อย่างตัวนี้เนี่ยลายเขาจะออกแบบลายสปอร์ตมากกว่านะคะ ถ้าเป็นตัวไฮบริดมันจะออกแบบหรูหรานิดนึงข้างๆกันนะคะ ก็แล้วแต่ความชื่นชอบของพี่ๆแต่ละท่านเนาะ แต่คันนี้เนี่ยเป็นเบนซินล้วนที่ใครถ้าจะมองหารถที่มันใช้งานไปได้ยาวๆ ไม่ได้ห่วงในเรื่องของประหยัดพลังงานมากขนาดนั้นนะคะ จัดคันนี้ได้เลยคุณพี่ ล้อแม็กของเขาเป็นล้ออลลอยห้ารูนะคะ ตัวนี้เนี่ยยางก็ได้ยางตัวปีใหม่ไป ดอกยางยังเหลือเยอะลึกอยู่นะคุณพี่ และยางได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ ทั้ง สี่ เส้นไปเลยนะ ดิสเบรกก็มีให้แล้วเรียบร้อย สี่ ล้อ โช้คอัพด้านในเบ้าโช้คอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังสภาพสมบูรณ์อยู่ ใครหารถสวยๆไว้ใช้งานนะ โอ้โห ยิ่งรุ่นนี้ บอกเลยว่าเหมาะสำหรับเป็นรถที่ใช้ในประจำวันนะคะ ได้ในเรื่องของความสปอร์ต ความพรีเมียม และความใช้งานฟังก์ชันที่มันอเนกประสงค์มากๆ เพราะทุกรุ่นย่อยของตัว Accord เนี่ยเขาพับเบาะได้นะพี่ๆ เบาะหลังคือพับเอนราบไปได้เลย เผื่อจะใช้บรรทุกของนะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนหลายคันนะ คันนี้ครบจบในคันเดียว ใช้ในชีวิตประจำวันหลักได้เลยคุณพี่ ไฟท้ายของเขาเนี่ยก็จะเหมือนไฟตัว Civic เนาะ แต่ว่าได้ความพรีเมียมขึ้นมาอีก ตอนกลางคืนเปิดไฟนะคะ เขาจะเป็นไฟแบบระบบ แอล อี ดี พร้อมกับมีกล้องถอยให้ในตัวแล้วนะคุณพี่กาบด้านข้างนะคะ หรือกันชนล่างเนี่ยเขาก็แต่งเป็นคิ้วโครเมียมมาให้นะ เพิ่มดีไซน์ความสวยงาม ช่องไฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวบอดี้ตัวรถ หรือฝากระโปรงกันชนเนี่ยยังมีความเสมอกันลงตัวกันทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีอ้าไม่มีแง้มนะ ช่องไฟเสมอกันรอบคันเลย นี่ตรงที่บอกว่าพับเบาะได้นะคะ เดี๋ยวจะไปสาธิตพับให้นะพี่ๆ ส่วนด้านล่างชุดเครื่องมือยางอะไหล่แม่แรง มีให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัว จี สิบ เบนซินล้วนคันนี้นะคุณพี่ นี่เลย สภาพไฟ ดูหัวน็อตเขาไม่มีขยับเลยนะพี่ๆ ดูใกล้ๆแบบนี้ซูมแบบ close up ได้เลยค่ะ หัวน็อตเม็ดอาร์คนะไม่มีเลือนหายเลย เดิมๆทุกจุดนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้ง่ายรถของเราเช็คที่มาที่ไปได้ให้พี่ๆได้อุ่นใจกันเนาะพร้อมกับมีใบตรวจรถนะคะ รับประกันคุณภาพและโครงสร้างให้อีกต่างหากคุณพี่ มาดูกันภายในเนี่ยมันพับเบาะได้ยังไง นี่เลยค่ะ พับได้ง่ายนะคะ เอามามือเดียวลงมาแบบนี้ได้เลยนะ พับได้ทุกรุ่นย่อย ตั้งแต่รุ่นเบนซินล้วนนะคะ ไปจนถึงตัวเทคตัวท็อปเลย แต่คันนี้ถามว่าถ้าจะมองหาในเรื่องของราคาที่มันประหยัด ฟังก์ชันดีไซน์ความยาวความกว้างเท่ากันนะคะคุณพี่จัดมาได้เลยค่ะ Accord จี สิบ เบนซินล้วนคันนี้ใช้งานไปได้อีกยาวๆแน่นอน แล้วเขามากับเครื่อง VTEC นะคะ เครื่องที่ขึ้นชื่อของตัว Honda นะ ใครที่ชอบขับสปอร์ตแบบได้แรงตามใจสั่งคันนี้คือจบครบเลยคุณพี่ และสีขาวไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ เป็นสีขายดีมากๆ ภายในเนี่ยก็ใช้เป็นวัสดุเกรดพรีเมียมสีดำดูแลง่ายนะคะ เอาผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายๆเลย และเมื่อกี้มีแถมอบโอโซนสปาด้านในภายในด้วยนะ อย่างพวกรอยย่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เก็บงานให้ได้หมดเลยนะคุณพี่พวงมาลัยดูชิ้นงานเขานะคะ ไม่มีลอกล่อนเลย ไม่มีรอยขีดข่วนเลย สภาพสมบูรณ์มาก และตัวนี้เนี่ยได้ Paddle Shift มาด้วยนะคะ ไม่ต้องเป็นไฮบริดก็ได้ Paddle Shift Honda Lane Watch มีให้ค่ะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้นะคุณพี่ แล้วก็มี Memory Seat ให้ในตัวนะคะ ระบบความจำสองตำแหน่งเลย รวมไปถึงนะคะ การใช้งานด้านในเนี่ยจัดสรรปันส่วนมาครบครันมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถสวยๆ ไว้ใช้งานอยู่จัดได้เลยนี่ และราคาประหยัดมากๆจาก เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เหลือเพียง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณพี่ สภาพสวยนะคะ รถปีใหม่นะ ใครมองหาราคาประหยัดอยู่จัดได้เลยค่ะ มา มาลองสตาร์ทรถกันดูภายในนะคุณพี่ สตาร์ททีเดียวเอาอยู่นะคะ เครื่องยนต์เนี่ยคุณพี่ทำงานได้เต็มระบบเลย แอร์เย็นนะคะ แล้วก็ลำโพง เป็นพรีเมียมมากๆเลยนะ นี้นะคะ นอกจากออปชันเดิมโรงงานแล้วเขาไปติดตั้งกล้องบันทึกภาพมาให้เพิ่มนะคะ ตัวนี้ก็คือเอาไปใช้งานยาวๆได้เลย รวมถึงหน้าจอทัชสกรีนของเขา เชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะคุณพี่ หรือว่าจะใช้งานในฟังก์ชันต่างๆก็ได้ ดูมุมมองกล้องถอยเขาก่อนนี่ มาเป็นแบบปรับมุมมองได้ถึง สาม ระดับเลยนะคุณพี่ ใช้งานไปได้ยาวๆ คันนี้นะคะ คุ้มค่าแน่นอน แอร์ก็ได้เป็นแบบแยกปรับซ้ายขวา dual zone นะคะ แบบดิจิตอลเนาะ ใครมองหารถสวยๆ ไว้ใช้งานอยู่มิกกี้บอกเลยคันนี้คุ้มค่ะ ประหยัดน้ำมันไหม อัตราการสิ้นเปลืองของเขาอยู่ที่ประมาณนะคะ สิบสี่ถึงสิบหก สิบเจ็ด โลลิตรเลย เครื่อง หนึ่งจุดห้า เหมาะทั้งใช้ในเมืองและนอกเมืองเลยค่ะพี่ๆ ลองมาดูกัน มาดูกันต่อ นี่ภายใน ตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ วีเทค นะคะคุณพี่ สภาพเครื่องยนต์ก็กริบเลยเนาะ เบ้าโช้คเม็ดอาร์คอะไรอย่างเงี้ย มีให้ครบเลยนะคะ ใครที่สนใจสภาพรถสวยๆแบบนี้ไม่ควรมองข้ามคุณพี่ แล้วดูน็อตเดิมไม่ขยับรอบคันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้จัดให้เลยจาก เจ็ดเก้าเก้า นะคุณพี่ พิเศษวันนี้เหลือเพียง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณพี่คะจัดมาได้เลยค่ะ เม็ดอาร์คอยู่ครบฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะคะ ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเริ่มต้นเท่านั้นคุณพี่ เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้นะคะ ใครไม่อยากพลาดรถสวยๆแบบนี้ จัดมากับมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยค่ะ รายละเอียดและโปรโมชั่นพิเศษ มีให้ทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์คุณพี่ นึกถึงรถมือสองคุณภาพ นึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยค่ะ